เอาละค่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับ karn gamer กันอีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเกมหัดเดินในมือถือนั่นเองนะซึ่งเราก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ แต่ว่าของข้างหน้าของเราเนี่ยน่าจะอ่านว่า Special Delivery หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เป็นเกมหัดเดินนะคะ โดยเดี๋ยวก็จะสอนนะก็คือโดยเรานะคะจะต้องนี่เลย เดิน เราจะต้องใช้มือนะคะ กด ตึกอย่างเงี้ยนะ มันจะเดิน เนี่ยเราห้ามเดินลงช่องนี้เด็ดขาดไม่งั้นเราจะตายทันทีแล้วจะมาเติมแล้วเราก็จะต้องมาเริ่มใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงอันนี้ก็เพิ่งโหลดมาเล่นเลยนะ ตรงนี้เป็นรูปหน้าเด็กตรงนี้นะคะ มันคือให้เปลี่ยนรูปร่างอะไรแบบนี้ แต่ว่าเราใช้อันนี้แล้วนะเรียกว่า Speed Painter อะไรสักอย่างก่อนก็ไม่จะมีกัน เนี่ยเขาบอกว่าให้เดินค่อยๆเดิน กดไปทีละขั้น ทีละขั้นอะไรประมาณนี้เออ เนี่ยนะ โอ้ กดเกินก็ไม่ได้นะ เราจะพยายามเล่นให้สูงที่สุด โอ้นั่น คือเราต้องรู้จัก อ่า กะระยะประมาณนั้นนะ นะ เอาใหม่นะ เราจะเล่นแค่เพียงแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะ Why Why not where not well not อะไรสักอย่างเมื่อกี้เขาเขียนไว้ อาจจะมองไม่เห็น The best next place ก็เกมนี้ค่ะก็จะเล่นประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเล่นอีกสักแป๊บหนึ่ง จะพยายามเล่นให้ ได้เยอะที่สุดนะคะ กดไปที่หน้าจอธรรมดาเลยนะคะ ไม่ต้องไปกดอะไรมันมากมาย มันเป็นเกมหัดเดินของผู้ชายคนนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ทำไมเขาถึงเดินไม่ได้ ทำไม นี่นะคะ ได้ checkpoint แล้ว ต้องเดินให้ดีที่สุด The best ที่สิบเก้าแล้วก็จะมาเกิดตรง checkpoint ที่เราเช็คเมื่อตะกี้ ก็จะต้องเดินไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆเลยนะ ถ้าใครอยากจะเล่นนะคะ ก็ลองไปหาใน Play Store นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ บอกชื่อวิดีโอไว้ตรง description ไม่ใช่ชื่อวิดีโอสิ บอกชื่อเกมไว้ตรง description box นะ แต่ว่าจะไม่ให้ลิงก์นะคะ เพราะว่าลอกลิงก์ไม่ค่อยจะเป็นนะคะ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดลอกเป็นเดี๋ยวจะลองเอามา ให้นะคะ ก็กดไปได้แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวจะลองฝากลิงก์ให้แล้วกัน แต่ถ้าฟังไม่ได้ก็ เดี๋ยวจะเขียนชื่อเกมไว้ให้นะคะ ตรงนี้อีกแล้ว เราจะผ่านไปตรง checkpoint checkpoint จุดต่อไปให้ได้นะโอ้ ผ่าน checkpoint ให้ได้ มันก็โดนไฟช็อตเท่านั้น ถ้าเสียงเกมดังกว่า เสียงพูดขอโทษนะคะ
อยากให้คุณดาคงทีมารับเขานะ
นี่ ผ่าน checkpoint ไปแล้วนะคะ โอ้ ปิว โอเคค่ะแล้วก็ผ่าน checkpoint ที่สองมาได้แล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ชื่อเกมไว้ให้นะคะ หรือไม่แน่ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะด้านล่าง description box เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ